แล้วตอนที่เจอน้องหยุดวิ่งแล้วนะครับ
สงสัยเหนื่อย
ตอนที่เจอน้องหยุดวิ่งแล้ว น้องสงสัยน่าจะเหนื่อยแล้ว นี้ผมขอเล่าก็แล้วกันเนาะ คลิปนี้ผมขอเล่านะครับไลฟ์นี้ผมขอเล่าก็คือ อยากให้ทุกคนที่เข้ามารับชมมารับฟังได้รับชมได้รู้จัก
ทุกท่านเป็นห่วง
เหตุการณ์นะครับ ทุกท่านเป็นห่วงผมก็เลยจะเล่ายาวๆเล่าเหตุการณ์ให้ฟังใจผมไม่กลัวเลย
ผมใน
เพราะว่าถ้าเข้าบ้านหรือว่าไปทำลายทรัพย์สินข้าวของผมเนี่ยผมบอกเลยว่าช้างตัวนี้เชือกนี้ไม่ทำ แต่ผมกลัวว่าน้องจะไปวิ่งชนรถเขานะครับ ไม่ใช่ว่ารถมาชน ไม่ใช่ว่ารถมาชนน้องนะครับ กลัวว่าน้องจะไปวิ่งชนรถ ก็คืออยู่ในจังหวะที่ข้ามถนนน่ะ เพราะ ภาพประกอบมันไม่มีนะครับ เมื่อคืนตอนที่เจอช้างเจออะไรก็ไม่มีใครถ่ายคลิป ก็มีแค่คลิปคอนเตอร์เจอถ่ายนิดเดียว ก็คือ ควานช้างน่ะ ตัวใครตัวมันไม่ได้มีแอดมินไม่ได้มีใครไปเป็นมือกล้องนะครับ
มันมืดถ้าเป็นตอนกลางวันแอดมินก็จะไปไว้อยู่
มันมืด ก็คือคอนเตอร์ก็จะไม่กล้าถ่ายคลิปก็คือกลัวว่าบัวตองจะไม่ฟังเรากลัวบัวตองจะไม่ฟังจะไม่จำควานเพราะว่าผม2
ไม่
เดือนแล้วนะครับ ที่ไม่ได้ มาจับน้องมาเลี้ยงน้องแต่น้องก็จำได้จำเสียงได้ แค่เรียกปุ๊บหันหน้าแล้วก็มุ่งหน้าเข้ามาหาผมเลย เดินเร็วเข้ามาหาเลย ไม่ใช่วิ่งนะครับ เดินเร็ว นะครับ เดินเร็วเข้ามาหา แล้วก็น้องก็หยุด หยุดปุ๊บผมก็เดินเข้าไปหา ก็ลองสะกิดขาดู เราใช้ขาเราสะกิดขาเขาเพื่อให้เขายกขาขึ้น เขาก็ยกขึ้นทันที พอยกขึ้นเสร็จปุ๊บ ทีมชาวช้างเราก็คือประสานกันโทรหากันบอกว่าเจอแล้วเจอแล้วนะครับ ต่างคนก็ต่างมานะครับ ก็ ดีใจครับดีใจแล้วก็มาจอดรอรถ เราเจอช้างตอน
ตี
ตี 3 9 นาทีนะครับ ตามที่ พี่ควานแม่ควานเขาดูเวลานะครับ6 โมงเย็นจนถึงตี 3 9 นาทีนะครับ
โอ้ใจสู้ตายนะโตดูบัวตองถอยเลย
6 โมงเย็นจนถึงตี 3 9 นาทีก็เลยทำให้ เหน็ดเหนื่อยกัน แล้วทีนี้มาจอดรอรถขึ้นรถได้ตอนตี 5:30มาถึงบ้าน 6 โมงเช้าพอดี
กว่าจะขึ้นรถได้
ทั้งคืนนะครับผมสอดแจงจางปางครับผม <laughs> เหมือน
เช้าพอดีอ่ะมาทานข้าวเช้าพอดีเลยมาทานข้าว
เราไปดูหมอลำนะคุณแม่เราดูหมอลำ เราดูหมอลำแต่หมอลำเขาเล่นตั้งแต่3 ทุ่ม 4 ทุ่มนะ
อันนี้เล่นตั้งแต่ 6 โมง
อันนี้เล่นตั้งแต่ 6 โมงเย็นเลย เอาจนกันเหนื่อยล้ากันไปตามๆกันเลย เครื่องดื่มกาแฟนี้ทุกคนโดบกันไปเต็มที่
ก็คือขนขึ้นรถนะคะแม่เพราะว่าเป็นห่วง
เอาขึ้นรถเอาอะไรไปเต็มเลยก็คือ เราไม่มีอะไรเราตอบแทนอะไรก็เขาไม่เอาหรอกนะครับ มอบคะแนนให้ก็ไม่มีใครเอา ก็ เป็นเครื่องดื่มเป็นน้ำจิตน้ำใจนี่แหละห่ออะไรให้ก็ไม่เอาเมื่อเช้าก็ยัดเยียดให้ไปเลย
วิ่ง วิ่งตาม
วิ่งตามยัดเยียดไปเลยก็คือใส่รถกระบะให้ไปเนาะน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมจากครอบครัวเราจากคุณพ่อคุณแม่ FC นะครับ
เป็นคะแนนของคุณพ่อคุณแม่ FC ทั้งนั้น
คะแนนคุณพ่อคุณแม่ FC ให้มาเราก็
ใช้จ่ายให้หมดเลยนะคะ
ทำบุญต่อไปเนาะทำเกิดให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับ ผม ในคะแนนจุดๆนี้ท่านให้ มาใน
ดูแลควาน
ดูแลความดูแลอะไรต่างๆ แล้วก็ใช้จ่ายกันไปหมดเลยคะแนนที่คุณพ่อคุณแม่ FC ได้มอบให้ช่วงเช้าที่เราไลฟ์สดกันนะครับ ก็ ให้ทีมควานของเราได้กินอิ่มนี่แหละเนาะ ซื้อเนื้อวัวซื้ออะไรมาให้กินกันไปนะครับผม
เนื้อ วัว 3,000 คะแนนอ่ะเมื่อเช้า
เนื้อวัว 3,000นะครับ ผมแล้วก็ขอบคุณน้ำลำไยของคุณพี่ ของคุณแม่หวัน ไม่เรียกอะไรคุณพี่ผมเรียกคุณพ่อดีกว่านะครับ
พ่อคุณพ่อมโน
เรียกคุณพ่อมานพคุณแม่วันนั่นแหละเนาะนะครับผมก็ขอบคุณมากๆทุกท่านทุกคนดีใจจริงๆครับผมดีใจไม่คิดไม่ฝัน
แล้วก็คุณแม่ทุกท่านเลยเป็นค่าอาหารแม่จักรจันทร์แล้วก็
ครับ ทุกท่านทุกกำลังใจคุณพ่อคุณแม่ FC ผมคิดหนักเลยทุกท่านทุกคนก็คือ ดูทั้งคืนจนยันสว่างตื่นเช้าไปทำงานต่อบางท่านบางคนถึงขั้นต้องหยุดงานเพราะว่าไปทำงานไม่ไหวทำงานไม่ได้นะครับเพราะว่า
คนเยอะ ทำงานไม่ได้
เหนื่อยเพลียกับการอดหลับอดนอนนะครับผม
แล้วก็แบบเป็นห่วงอ่ะ
เป็นห่วงนะครับผมเป็นห่วงเพราะ ผมในใจผมไม่กลัวอะไร เพราะว่าถ้าเข้าบ้านหรือว่าไปทำลายทรัพย์สินข้าวของผมเนี่ยผมบอกเลยว่าช้างตัวนี้เชือกนี้ไม่ทำ แต่ผมกลัวว่าน้องจะไปวิ่งชนรถเขานะครับไม่ใช่ว่ารถมาชนไม่ใช่ว่ารถมาชนน้องนะครับกลัวว่าน้องจะไปวิ่งชนรถก็คืออยู่ในจังหวะที่ข้ามถนนน่ะ แล้วก็น้ำไม่ลงแม่ FC อาจจะเป็นห่วงเรื่องน้ำนะครับ
น้องกลัวน้ำ
สระน้ำหนองน้ำใหญ่เยอะนะครับเยอะมากมายแล้วก็เป็นช้างฉลาดด้วยก็คือถ้าช้างที่ฉลาดจริงๆเขาไม่ลงสระน้ำหรอกถ้าลงสระน้ำปุ๊บจะจนมุมนะครับ
ไปไม่ได้
จนมุมก็คือไปต่อไม่ได้น้ำลึกแล้วก็ไปต่อไม่ได้แต่บัวตองนี้เป็นช้างที่ฉลาดไม่ลงน้ำแล้วอีกอย่างถนนเส้นไหนที่เป็นหินคุกจะไม่เดิน
ลงน้ำ ไม่ไป
นะครับจะไปถนนเส้นที่เรียบๆที่ดินนุ่มๆนะครับจะเป็นแบบนี้ แล้วหมู่บ้าน
ถอย
ก็ไม่ผ่าน ตรงไหนที่มีหมาเห่าก็หลบตรงไหนที่เจอคนก็หลบ
ก็เลยไม่ตาม
ตรงไหนที่เขาสูบน้ำจากน้ำคลองใส่นาปรังนะครับก็หลบ เสียงดังๆเสียงจ๊อกๆแจ๊กๆหลบหมด นะครับผมไม่เอาก็คือ ตามที่พี่ควานทางมาตรการเขาสะกดรอยไปก็คือเขาบอกว่า เขาจะเรียบๆป่ายูคาไป เรียบๆเหมือนฉลาดเพื่อไม่ให้คนเห็นเขา นะครับเพื่อไม่ให้เขาเห็นคนเพื่อไม่ให้เห็นเขา แล้วบางท่านบางคนอาจจะถามว่าทำไมน้อง ถึงไม่กลับเนาะก็คือน้องตกใจ
น้องก็วิ่งไปกลับหาทางกลับ
ช้างกลั วความผิดกลัวว่าเราจะทำโทษกลัวเราจะทำร้ายนี่แหละคนลุมกันเยอะๆถ้าทุกท่านทุกคนได้อยู่ในจุดนั้นทุกคนจะรู้เลยว่าเสียงมอเตอร์ไซค์เสียงควานช้าง
พูดคุย
พูดคุยตอนกลางคืนมันเงียบเนาะมันเงียบแล้วก็มันเสียงดัง
มันเสียงดัง
แล้วอีกอย่างช่วงประมาณ 2-3 ทุ่มเราสามารถ ตามหาเบาะแสจากคนชาวบ้านได้ แต่พอ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืนไปแล้ว
ไม่มี
คนเขาหลับเขานอนกันหมดนะครับผมก็ไม่มีใคร เจอ แล้วมาเจอวัยรุ่น ในหมู่บ้านที่เราไปเจอนี่แหละหมู่บ้านเมืองเตาอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับเป็นวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง ดีมากๆนะครับช่วยเราตามหาแล้วก็ไปเจอรอยก็เลยขับรถมาหาเรา ไปเจอรอยขับรถมาหาเรา ขับรถมาบอกว่าผมเจอรอยแล้วพี่ ผมก็ไปกับคอนเต้ยนี่แหละมันทำให้เรา มาบอกว่าช้างเชือกนี้บินได้ มาเจอรอยปุ๊บ ทั้งรถกระบะเจ๊ใหม่รถกระบะทุกคนหรือว่ามอเตอร์ไซค์ทั้งทีม มาลุมดูรอย แล้วว่าหายไปไหนนี่แหละทำให้พวกเราคิดว่า ช้างบินได้หรือเปล่าช้างหายตัวได้หรือเปล่านะครับผม รอยหายคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านไม่น่าเชื่อดินเป็นดินนุ่มๆเป็นดินทรายเป็นดินผงที่
เดินไปเลย
ก็คือแม้แต่เท้าช้างหรือว่าเท้าคน เท้าควาย ไปเหยียบมันก็เป็นรอยอยู่แล้วนะครับเป็นดินทรายแต่ว่าทำไมหายอ่ะเอาง่ายๆเลยทำไมรอยหายได้ ทีนี้ถ้ารอยหายปุ๊บ เราจะดูเล็บ ที่เราเห็นสุดท้ายที่มันสุดที่มันหายว่าหันหน้าไปทางไหน แล้วก็พากันลัดเลยทีนี้ลัดแบบเป็นวงกลม ลัดเป็นแบบวงกลมเลย ทางไปได้บ้างไปไม่ได้บ้างรถกระบะ ซอยแคบๆก็มุดเข้าไป ถอยหลังบ้าง แต่ตรงที่ไปเจอน่ะน้องจะเดินริมริมข้างหมู่บ้านไป นะครับก็คือเดินริมริมข้างหมู่บ้านไปแบบ เป็นหมู่บ้านที่ซอยที่แบบ ซอยนอกๆเนาะเป็นซอยนอกๆน้องก็จะค่อยๆย่องเดินไปแล้วตอนที่เจอน้องหยุดวิ่งแล้วนะครับ
สงสัยเหนื่อย
ตอนที่เจอน้องหยุดวิ่งแล้วน้องสงสัยน่าจะเหนื่อยแล้วก็คือเหมือนร่างกายที่เราทำงานหรือว่าออกกำลังกายหนักๆทำให้แบบ มันอบอ้าวมากๆนะแม่ FC มันต้องการน้ำต้องการอะไรน้องก็เป่าน้ำเดินเป่าน้ำตลอดเวลาเดินเป่าน้ำผมก็กระโดดลงจากมอเตอร์ไซค์ก็ไปเรียกชื่อน้องน้องก็หันหน้ามาแล้วก็เรียกมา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 ลูกมามาก็เดินมาหาผมผมก็ไปขึ้นเอาหลังจากนั้นก็เป่าน้ำตลอดเวลาจนถึงตอนนี้ก็ยังเป่าเห็นไหมครับพื้นที่อยู่ข้างหลังขมื่นตรงหลักน้อง
เปียกหมด
เปียกหมดนะครับเอาน้ำให้ดื่มก็ดื่มแล้วก็น้องจะร้อนมากแปลกกับขมื่นจะไม่เล่นน้ำดูครับสังเกตที่ช้างที่ไม่ได้เหนื่อยนะครับจะปกติไม่เล่นน้ำเอาน้ำมาให้ดื่มน้องก็จะดื่มเสร็จน้องก็จะเอาออกจากปากก็จะ มาเป่าใส่ตัวเองเปียกหมดนะครับเหมื
โอ้ยเจ๊เก็บโต๊ะ
อนร้อนเนาะพูดง่ายคือเหมือนร้อนนะครับผมเหมือนร้อนแล้วก็บวกกับอาการที่ ยังไม่ได้นอนนะครับ เหนื่อยทั้งคืน นี่แหละทำให้เห็นว่า บางที คนเราเหมือนคนเราแหละเหนื่อยมากๆอาจทำให้ช็อกได้นะครับ อาจทำให้ช็อกได้ เราก็เลยแบบค่อยๆปรับตัวให้น้อง พอเดินออกจากตรงนั้นมาเราเดินที่เราจับได้ประมาณ7 กิโลนะครับเชื่อไหมครับว่าเราเดินมารอตรงที่ก็เป็นไฟชะโงกนะครับไฟชะโงกที่ข้างทางประมาณ7 กิโลนะครับ <coughs> เป็นทางเปี่ยวด้วยเป็นทางเปี่ยว7 กิโลเดินเร็วมากๆเลย แล้วก็พอมาถึงที่ไฟปุ๊บเราก็มัดใส่ต้นไม้เอาไว้รอรถประมาณ1ชั่วโมง
เขามาใส่ต้นไม้เขาอยู่ยังไง
ก็เอาโซ่มัดต้นไม้
ไม่แล้วเขาเดินวนอยู่เลย
ก็เดินวนเล่นดินเล่นอะไรไปคลายเครียดคลายอะไรของเขาไปแหละพอเขาถึงต้นไม้พอเราก็มัดอะไรต่างๆเสร็จเรียบร้อยก็เอา น้ำเครื่องดื่มให้กับทีมควานของเรามานั่งดื่มรอ
นาน นาน
รถเพื่อเป็นการพักผ่อนไปในตัว
นาน ขโมย
เพื่อเป็นการพักผ่อนไปในตัวนะครับผมเหตุการณ์ครั้งนี้
ขโมย พี่ด้วน
นะครับทำให้รู้เลยว่าไม่มีอะไรที่งดงามหรือว่ายิ่งใหญ่เท่ากับน้ำใจ
ถอยถอยเจ็บออกมาแล้วถอยถอย
นะครับ ไม่มีอะไรที่
ถอยถอยถอยออกมา
ยิ่งใหญ่เท่ากับน้ำใจของชาวช้างและก็คุณพ่อคุณแม่ FC นะครับ